นักก่อสร้างก็กำลังคำนวณ
ใบก้ามปู เก็บใบก้ามปูไปทำปุ๋ยใช่ไหมป้าแป๊ว เนี่ย ใบก้ามปู ทำปุ๋ยอย่างดีเลย สระ แผ่กิ่งก้าน กิ่งก้านสาขา มีสองต้นตรงนี้ นี้พามาลุยสวน ลุยนา ลุยนา ไม่ใช่สวน อันนี้จะมีสระเก็บน้ำ
มีที่ทอดน้ำเลย
อันนี้จะเป็นสระของเราสองลูก
ตอนนี้เต็มไหลนี่
ลูกเล็กกับลูกใหญ่
เต็มไหลไปนู่น พ่อก็ทำไว้
อันนี้จะเป็นของ
อันนี้อะไร
ข้าง ที่ข้างๆกัน
แต่ก็ไม่เห็นมีท่อ
นู่นอยู่ข้างหลังมันที่ข้ามมันที่
อันของปูมีมั้ย
มี
อ๋อปูมีไหม
อะไรอะ
พ่อทำไว้เพราะมันต้องทดน้ำเพราะต้องสูบน้ำจากนู่นมาใส่นี่
อ๋อ น้ำ
ใส่นี่ปั๊บแล้วก็ปล่อยนี่ล้นปุ๊บมันก็จะไหลมานี่ พอจากนี่เต็มก็ไหลไปนู่น
เขาเรียกว่า
อีนั่นต้นอะไร
เอ้ยเหมือน มีปลาเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลา บุ๋มบ้วนบ้วนบ้วนเนี่ย
อ๋อนี่ก็ลึกอยู่นี่ก็ลึกนี่เขาก็มาขุดทีหลังมันลึก นี่จะตื่นนะเขาไอ้นี่ เนี่ยที่ไม่ต้องเอา
นี่
จะต้องเอาสูบน้ำไงจะต้องแกต้องสูบน้ำไปหมดเลย
ปลาบ้วน อ่ะแล้วช่วงมีอยู่ช่วงที่ว่า
พอถ้าเกิด
เขามาวิท น้ำได้ปลาใช่ไหม
เขาวิธีไหนไหนอีอันไหนอีนี่หรืออัน
อยู่นั้นเขาไปแข่ง ก็สองอันแหละ
มีสองอันเลย
อ่า
เอาเขาต้องมาไว้เขาไง
ได้เยอะไหม
ไม่รู้ไม่ได้มาดู
ได้มา 10 กว่าตัวถึง
เอาไปให้พ่อนะ ยังได้กิน ยังได้กินปลา10 กว่าตัวทีนี้
เอาหลายเจ้าเขาทำนั่นแหละ
ปีต่อไปเรา
มันหลายเจ้าพอคนจ้างบอก มันหลายคน
ทีนี้เราวิทย์ของเราเองแล้วเนาะ
อืม
ไม่ต้องให้ใครมายุ่งกับเราแล้ว
นี่เราก็จับเอง
เราจะเลี้ยงปลาตัวใหญ่ๆ ปลาอะไร
เดี๋ยวจะต้องทำให้ เอาแมคโครขุดให้มันลึก
ที่มันลักหินนั่นไง
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นไหม ตรงดิ้วเนี่ย
พ่อไม่ได้มาเลยอะ คราวก่อนจะว่าเขามีหนังสือไปกิน ตอนนั้นอยู่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ต พ่อมาดูไหน พ่อก็อยู่นู่นเลย
แปลงนี้เขากำลังหว่านแล้ว ไถหว่าน ไถหว่าน ต้นกล้ากำลังขึ้น ป้าแป๊ว อันนี้ก็ไถได้อาทิตย์นึงยัง
เนี่ย ก็ที่ว่าจะทำพลอยปลูกเกี่ยวทีหลังอะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาวางแนวโคกหนองนา อันนี้ก็คือจะเป็นแนวไส้ไก่ น้ำจะล้อมรอบตามแนวนี้ อันนี้ 3 ไร่ค่ะ จากตรงนี้ไปจนถึงเขตนู่น แล้วตรงนี้จะเป็นเนิน แล้วจะมีสระน้ำในนี้อีกสองลูก ชอบต้นนี้มากเลย ก้ามปูให้ร่มเงา มีเรือสักลำเนาะ แล้วก็พายเรือเล่น
ทำแค่ครึ่ง แค่ครึ่งไร่ นี่มันไร่ ไม่ใช่ครึ่งไร่ คือหมายถึงว่ามีสระเดินไม่ได้ อาจจะช่วยให้มัน อาจจะช่วงนี้ ช่วงนี้กลัวจะไม่ เพราะมันนิดๆ แต่มันมีให้แรง กลัวจะไปรถมันวิ่งไม่ได้นะ ถ้ามันจะทำคือทำช่วงนี้มองนี่
เขาจะทำให้ขุดให้มันลึก
ขุดให้มันลึก
นี่เรามาดู แค่วางแนว แต่ว่าโครงการนี้ยังไม่ได้เข้ามาขุด เพราะว่าต้องรอที่ 1 ไร่ให้เรียบร้อย อันนี้โคกหนองนา 3 ไร่ ก็เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เขาก็จะนัดเพื่อที่จะมาขุดไส้ไก่ทำบ่อน้ำโคกนา เดี๋ยวมีความคืบหน้า เราก็จะมาคุยให้ฟังต่อนะคะ วันนี้พามาดูแนวทาง
เอาแต่เบาะใหญ่ไว้ แต่ไม่คิด
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ